จากสัตว์ป่าเราต่อที่ปลาในกระชังบ้างค่ะ ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดเนี่ยก็ส่งผลให้ผู้เลี้ยงปลากระชังได้รับผลกระทบนะคะ ปลาลอยตายจำนวนมากเสียหายกว่า 40,000 บาทค่ะ ผู้เลี้ยงปลาในกระชังที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ต้องเร่งใช้สวิงตักช้อนเอาปลาที่ลอยขึ้นเหนือผิวน้ำและตายก่อนนำไปแช่น้ำแข็งนะคะ ปลาที่ตายส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นปลากระพงข้างปานกระพงแดงเก๋าดอกหมาก เริ่มทยอยตายอย่างต่อเนื่องกว่า 200 กิโลกรัม มูลค่าความเสียหายประมาณ 40,000 บาทค่ะ เจ้าของบ่อนำปลาใส่ลังแช่น้ำแข็งมาแจกฟรีให้กับประชาชนใครอยากจะเอาไปทำอาหารก็มารับกันได้เลย ตั้งจุดที่สะพานเจ้าฟ้าริมเขื่อนเขตเทศบาลเมืองกระบี่ ซึ่งหลายคนที่ทราบข่าวก็มารอเข้าคิวรับปลาจำนวนมากค่ะ ทางคุณอภิวัฒน์เหลืองอ่อนอายุ 39 ปี เจ้าของบ่อปลาบอกว่าปัจจุบันประกอบธุรกิจการท่องเที่ยว มีเรือยอชต์ให้บริการนำเที่ยวในทะเลกระบี่ ส่วนบ่อปลาแห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในกิจกรรมด้านการท่องเที่ยว แข่งขันตกปลา แต่ 2-3 วันนี้ปลามาเลี้ยงที่ปลาที่นำมาเลี้ยงจำนวนหนึ่งเนี่ยเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวค่ะ แล้วก็เริ่มทยอยตายนะคะ คือปลาเนี่ยมีตั้งแต่ตัวละ 3-8 ขีดไปจนถึงตัวละ 1-2 กิโลกรัม ก็เลยนำปลาสดออกมาแจกจ่ายประชาชนค่ะ